นี่นะครับ เป็นจั่งใดแน่ครับ มาอยู่จักมื้อแล้วเนาะอ้าย
โอ้ย มาอยู่ได้ 7-8 มื้อ 9 มื้อแล้ว
1 อาทิตย์
อาทิตย์กว่าแล้ว
นะครับ
ลมถ้วยๆ มาอีกแล้ว
ลมเย็นๆ เย็นเด้นี่
เย็น
ครับ
มันก็ดีอยู่ดอกวะ แต่ว่ากลางเว็นน่ะมันฮ้อนแฮงหลาย
ครับ
ฮ้อนจน
ได้ยินว่าเกือบ 40 องศา 38 บ่
กลางเว็นน่ะ
เขาว่า 38
โอ้ย
ปาด
38 มันหนักโพดบ่ล่ะ
38 แล้วครับมื้อนี้ อยู่โนนนารายณ์สุรินทร์นะครับมื้อนี้ พี่น้องอาจจะเจอได้นะครับ อำเภอโนนนารายณ์นะครับพี่น้องครับ
อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์
เนาะ เวทีโด่งดัง <laughs> กระบุงอัน เพชรบ้านแพงเฮาเนาะครับพี่น้อง นี่อ้ายคำมอด พรคุณเดชครับพี่น้อง มาอยู่สาวน้อยได้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับพี่น้อง
ออกไปแล้ว วันนี้มีแต่สิมาแต่ง
ตลก ตลกแล้วแล้ว
แต่งเป็นนักร้องอีกเนี่ยบัดนี้
บัดนี้มื้อนี้ลำจำปาสี่ต้นครับมื้อนี้
บ่ได้ลำดอก เดี๋ยวสิเดินทาง
มื้ออื่นเฮาอยู่อัน มหาชนะชัย ยโสธร แล้วก็ต่อด้วยอำเภอเมืองยโสธรครับ ยโสธรสองมื้อต่อกันเลยครับพี่น้อง ก็สิบ่ไกลครับ คือมื้อนี้กับมื้อวานบ่ไกลกันหลายครับพี่น้อง นะครับ เป็นจั่งใดแน่ครับอ้าย มาอยู่นี่เป็นจั่งใดแน่
ก็ดีนะ
ครับ
แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นให้โอกาสให้นั่นอยู่
ครับ ทักกันเข้ามาหลายแม่นบ่ครับ สำหรับผู้จื่อได้ ก็สิจื่อได้ล่ะเนาะ
จื่อได้ล่ะ
นะครับ ศิลปินมหาชนของเมืองไทยเฮา
มาอยู่นี่ล่ะอ้าย มาอยู่นี่ล่ะอ้ายอยู่นะ
เออ ครับ
มาอยู่นี่เด้อยายมอดเด้ออยู่นะ ขอบคุณแล้ว
เนาะ แต่ทหารลางคนก็เอิ้นคำม่วนได้บัดนี้
อยู่ไสล่ะ
คำม่วนเพชรบ้านแพง
เอาคำม่วนเลย
<laughs> คำม่วนแล้วครับ <laughs> เออ แต่ผู้คือเขาจื่อว่าอ้ายคำมอด คำมอดนั่นล่ะนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้ออกเลยเนาะ
ยังครับ นี่นะครับ
อันนี้ผู้ใดฮ้องจ้ะ
น้องออมแอมครับ
บ่
ครับ สาวเมืองอุบล อ้ายก็ว่ามานี่ดีขึ้นครับพี่น้อง ก็ไคแน่เนาะครับเนาะ เดินทางกัน ขับรถผู้เดียวบ่ครับ
แม่น
ก็พอไปพอมาอยู่เนาะครับเนาะ สายตาดี
ความสะดวกสบายเจ้าของ
ครับ สายตายังดีได้นี่พี่น้อง 100% นะครับ
ใส่ก็อยู่จอดตัว
ฮะ จอดปั๊มนอนแล้ว
จอดแม่น
ครับ เหลือแค่ เหลือเชิงโชว์ครับพี่น้อง วิ่งว่าวนะครับ
เออ
วันนี้ก็มีไอ้ลูกแพรเนาะมาเนาะ ไอ้ลูกแพรนะครับ แล้วก็คุณแม่ดอกรักดวงมาลา
เรามาฮอดไป
ก็น่าจะฮอดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นร้องต่อบอสโจนะครับ
ติ
ครับร้องต่อบอสโจ คุณแม่ดอกรักดวงมาลา
โอ้บอส
มาฝากเพลงใหม่คือใดบุ มาฝากเพลงใหม่นำครับกับของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เดี๋ยวนี้อ้ายยังอยู่ท็อปไลน์บ่ครับ
บ่อยู่
บ่ได้อยู่แล้วเนาะครับ
ก็อยู่ซ้ำอยู่ล่ะ
ครับ
มันบ่ได้มีหยังเพราะสัญญาบ่มีแล้วเพิ่นก็ดูแลเรื่องเพลงเรื่องหยังเรื่องคิวเพลงคิวการแสดงคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามาอยู่นี่เพิ่นก็อาจจะบ่ยุ่งบ่หยังแล้ว
ครับ
ช่วงอยู่นำเพิ่นบ่มี
ครับ แต่ว่าผมก็ว่าอาจจะได้พ้อนายห้างเพิ่นอยู่เพราะว่านายห้างมันก็มายามดู
มาบ่อย
นายห้างทวีชัยมายามดูครับคันทั่วไปเล่นกรุงเทพฯจังซี่เลาก็มายามหลังฮ้าน ครับแม่น
เพราะว่าสาวน้อยนี่ก็เข้าท็อปไลน์บ่แม่นติเข้าบ่
บ่ครับบ่ได้เข้าแม่น
หรือจังไดหรือว่าศิลปินติ
ศิลปินก็บ่ครับบ่ได้เข้าเพราะว่าเพิ่นมีค่ายของเพิ่น
บ่
ลำเพลินสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
อ๋อ
ครับเพิ่นมีค่ายเพลงของเพิ่น
อัดอยู่ไสเวลาอัดเพลง
อัดกะห้องอัดอาจารย์ที่รู้จักจะใกล้ใกล้ไสเพิ่นก็ไปอัดหั้นแหมครับแม่น
แถวขอนแก่นแถวหยัง
ขอนแก่นอุดรศรีสะเกษร้อยเอ็ดมีเบิด <laughs> ครับ ส่วนมากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปอัดน่ะนะก็สิไปอัดแถวชุมแพอุดรขอนแก่นนี่ล่ะครับบ่เกินนี้
ชุมแพก็สิแม่นของเทคคอนสารหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
คอนสารเฒ่าแล้วเป็นพ่อพญาแล้ว
ว่า
อายุหลายแล้ว อายุหลายขึ้นทุกวันทุกวัน
ว่าคันว่าเรื่องลำน่ะบ่ยากดอก
มันคือเก่ามันบ่คือเด้มนุษย์เฮานี่เนาะ
บ่คือแล้วครับ แต่ผมก็เฒ่าไปหนาคือกันเนาะ
แต่กี้ก็17 ปีนึงแหมเอ้าแหมมันมาฮอด52ได้จังได๋วะ
ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆกันบ่ครับ แต่เข้าวงการแรกๆนี่17ปาด
ม่วนๆจ้ะ
ก็บ่ว่ามาดื่มมาดิ่งเมื่อคืนก็ได้
บอกแล้วเห็นว่าเจ้า
ลงมันบ่
อิหยังก่อ <laughs> ก็ว่ามาดื่มมาดิ่งบ่ว่าเมื่อคืนก็ได้ <laughs> มื้อนี้กะมันๆ ครับ มื้อนี้โนนนารายณ์ สุรินทร์นะครับ อ้ายคำมอดมันๆ ครับพี่น้อง รวมถึงศิลปินทุกคนทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพราะว่างานเดือนนี้เฮาเต็ม เต็ม งานเดือนนี้เต็มนะครับ เพิ่นว่าคันมันมีนามี 100 มื้อ คือสิเต็ม 100 มื้อ คือ เพราะว่าเจ้าภาพถามหาแต่มีนาโลด <laughs> มันว่างบ่ว่างติครับ เพิ่นว่าคันมีนา
ก็ไลฟ์สดหลายเนาะ
ข้อยเห็นในกลุ่มแชท ข้อยว่า โอ๊ย บอกไอ้หมอดแล้วว่ะ
<laughs> เออ ลัดคิวพร้อม <laughs> ว่าเป็นปวดเอ็นข้อจังได๋ดอก
บอกนั่นมันอยู่
ไปวางระเบิดมาวางหันอยู่ไกลๆ พุ้น
ไอ้โจขี้แตกครับพี่น้อง
อ้าว
บอสโจเกิดอะไรขึ้น ขึ้นเวทีไม่ทัน
อย่าปาก
ขี้แตกเนาะ
คือมานั่งอยู่ไกลแท้
บอสเราสิหนีแล้วจังหน่อย
มันเอาเข้าไปยาก
ออกทางนี้ได้แม่นบ่
เอาลงมาทางใด
สิไปพุ้นน่ะ
บ่ เราเข้าคูน่ะ เอาลงนี่ละ คูหน่อย
ออกทางนี้ได้ใช่ไหม
ลงมานี่แล้ววันนี้ก็เลยขี่ไป อุ้ย ทางมันไปออก
จักมาจังได๋แล้วข้อยก็งง ออกบ้านหลังนั้นน่ะ
เอา มันมีทางออกไปนี่บ่
แล่นขึ้นไปเทิงภูนั่นแหละ ขึ้นไปแล้วก็
ระวังกับดักนะ หนู ระวังกับดักนะป๊า หนูไปวางมาแล้วเมื่อกี้ ระวังด้วยนะ
ไม่ใช่โจเด้อ
อ่ะ พู้นอยู่ข้างห้วยพุ้น หม่องหั้นมันสิมีเหือไม้หลายๆ ดอก <laughs> ไม้แกล้งพร้อม <laughs> เอาแบบแล้วก็บอส แล้วก็แม่ติ๊กบ่ครับ แม่ติ๊กมาแม่นบ่
แม่น
แม่ติ๊กก็มาฝากผลงานเพลงใหม่พร้อมนะครับ วันนี้ต้อนรับคุณแม่ดอกรักดวงมาลา วันนี้ โอ้ ศิลปินหลากหลาย แม่ดอกรักดวงมาลานะครับ วันนี้นะครับ ประชัน นี่พี่น้อง ถือว่าเป็นรถสารพัดนะครับ สารพัดสะดวก สารพัดประโยชน์เลยนะครับพี่น้อง
นี่มันไปตอนไหนนี่
พูดแล้วร้องเพลงแล้วล่ะ
เออ แต่ว่าถ้าได้ขึ้นวิ่งว่าวไปแล้ว
วิ่งว่าวก่อน
ร้องเพลงแล้วก่อน
วิ่งว่าววิ่งไม้เนาะ
วิ่งว่าว หุ่นวิ่งไม้ไปทางหุ่น
ผู้ใดคือว่ามีออกเพลงซิงเกิลใหม่เนาะ วิ่งไม้ว่าจังซี่เนาะ
วิ่งไม้ไปทางนู้น <laughs> ไม้หลายๆ ประมาณเหือหนึ่งนี่แหละ <laughs> ต้นไม้
ไข่มดแดง
ต้นไม้มันล้ม ต้นไม้มันล้มต้นหนึ่งเลย มันก็หม่องหั้นก็เลยเป็นฮ่มพอดี <laughs> เป็นพุ่มพอดี นี่นะครับพี่น้อง
อย่ามากันหนู หนูมาดื่มมาดริงก์
มื้อนี้คือสิแม่นได้สู้เว้าคือ
ทำไมอ่ะ
ไปดื่มไปดริงก์
บ่ทันได้ถ่ายคลิปไอ้มอดนำหมู่จัก
ไปไหนมานะครับ
เดี๋ยวแล้วจังสิมาถ่าย
ครับ
ยามมื้อเช้าออกหนีแต่เช้าเลยติอ้าย
ไปสิหนีจักหน่อยนี่แหล้ว
หนีจักหน่อยนี่บ่
ไปจักหน่อย
จักหน่อยจังได๋
จักหน่อยนี่แหล้ว วิ่งเว้าแล้ว
เป็นกุมารต้นที่สี่
ต้นที่สี่บ่ ไป 6 โมงครึ่ง <laughs> กุมารแปดคนพุ้น จำปาสี่ต้นจะได้มีแปด นี่นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นแต่งหน้าแต่งตัวขึ้นพี่น้องครับ วิ่งเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาถ่ายอ้ายเพิ่นเรื่อยๆครับพี่น้อง จั่งใดจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่คำมอดนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆมันๆครับ นะครับพี่น้องครับ <laughs> ใครอะ โอเค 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 เดี๋ยวไป โอเค โอเค สู่สายใยติ